สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับก็ยังคงคุยกันถึงเรื่องของเกมทีมชาตินะที่จั่วหัวไว้ครับก็กำลังลุ้นสร้างประวัติศาสตร์นะครับสำหรับอังกฤษแล้วก็สเปนนะครับกระทิงดุกับสิงโตคำราม ลุ้นที่จะชนะรวดในเกมคัดบอลโลกแบบเกมศูนย์นะไม่เสียประตูเลยไม่เคยมีมาก่อนอย่างน้อยๆก็ในโซนยุโรปนี่แหละนะแล้วก็ยังจะลุ้นประวัติศาสตร์เพิ่มเติมก็คือจะมีนอร์เวย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือจะเป็นเกมคัดเลือกฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่ศึกยูโรศึกฟุตบอลโลกครั้งแรกเลยที่ในโซนยุโรปเนี่ยมี3ทีมที่ชนะ 100% นะเดี๋ยวก็มาคุยกันถึงรายละเอียดนิดนึงนะครับใน ปฏิทินฟีฟ่านะครับเกมทีมชาติรอบนี้พฤศจิกายน2นัดเกมนัดแรกผ่านไปแล้วนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละทีมก็ลงเล่นเกมแรกของตัวเองไปแล้วโอเคบางทีมอาจจะเตะอุ่นเครื่องบางทีมอาจจะเป็นเกมอื่นแต่ว่าหลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมคัดบอลโลกกันก็เดี๋ยวตั้งแต่คืนนี้อาทิตย์จันทร์อังคารแต่ละทีมก็ลงเตะนัดสุดท้ายก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นเกมคัดบอลโลกนัดสุดท้ายของตัวเองแล้วหลังจากนั้นนักเตะของแต่ละชาติก็จะแยกย้ายกันกลับไปรับใช้ต้นสังกัดในระดับสโมสรเตะกันยาวๆ4เดือนนะครับกลับมาทีมชาติอีกครั้งหนึ่งเดือนมีนาคมซึ่งก็จะเป็นเกมเพลย์ออฟกันละชิงตั๋ว6ใบสุดท้าย ยุโรป4ใบแล้วก็เพลย์ออฟนานาชาติอีก2ใบก็เข้าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราจะต้องได้ทีมที่ไปฟุตบอลโลกเพิ่มอีก14ชาติ14ชาติที่ว่าเนี่ยจะมีจากยุโรป11ไปสมทบกับอังกฤษที่เขาได้ไปก่อนตั้งแต่เดือนตุลาคม และอีก3ก็จะมาจากโซนคอนคาเคฟซึ่งที่ผ่านมาในเกมนัดรองสุดท้ายเนี่ยพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยยุโรปจริงๆแล้วน่าจะมีทีมที่ได้เพิ่มมากกว่านี้นะตอนนี้มีแค่ฝรั่งเศสกับโครเอเชียแค่2ชาติเองที่ได้ตีตั๋วไปนะครับเป็นทีมที่29แล้วก็ทีมที่30เพราะว่าโปรตุเกสเนี่ยไปสะดุดนะฮะแพ้ไอร์แลนด์ฮอลแลนด์ก็สะดุดเสมอโปแลนด์เบลเยียมก็สะดุดเสมอคาซัคสถาน3ทีมเนี่ยจริงๆก็น่าจะได้ไปตั้งแต่นัดรองสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่าพอสะดุดก็ต้องรออีกนิดนึงนัดสุดท้ายเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่คืนนี้ใช่ไหมฮะอาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้เราจะได้อีก2ทีมแน่ๆจากโซนยุโรปก็น่าจะเป็นโปรตุเกสแล้วก็นอร์เวย์นะในกลุ่ม F คือโปรตุเกสแล้วก็กลุ่ม I คือนอร์เวย์เดี๋ยวคืนนี้ก็ยังมีเตะอีก2กลุ่มนะฮะนอกเหนือไปจากกลุ่มของโปรตุเกสแล้วก็นอร์เวย์อิตาลีแล้วเนี่ยกลุ่ม D กลุ่มของฝรั่งเศสซึ่งก็ตีตั๋วเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับฝรั่งเศสก็จะเตะเที่ยงคืนแล้วก็กลุ่ม K ของอังกฤษอังกฤษก็เป็นทีมแรกของยุโรปที่ได้ไปบอลโลก นะครับ2026ก็จะเตะ นะอังกฤษจะไปเยือนแอลเบเนียก็เที่ยงคืนเช่นเดียวกันแล้วคืนนี้ก็ยังมีในโซนแอฟริกานะครับ ไนจีเรียกับDR คองโกจะเตะนัดชิงกันชิงตั๋วเพลย์ออฟ ไปลุ้นเฮือกสุดท้ายในเดือนมีนาคมใครแพ้ก็ตกรอบรอไปอีก4ปีนะครับไนจีเรียกับDR คองโกนะเดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันหน่อยเตะตี 2ทีนี้ก็มาถึงหัวข้อของเรานะครับก็คือ สเปนกับอังกฤษเนี่ยลุ้นสร้างประวัติศาสตร์นะครับชนะรวดแบบเกมศูนย์นะ ในรอบคัดเลือกนะครับ คือในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะในโซนยุโรปเนี่ยนะครับ มีหลายๆทีมแหละที่เคยทำสถิติชนะรวดเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นการเกมคัดบอลโลกหรือว่าคัดยูโร ที่ฮือฮาที่สุดเนี่ย ในยุคหลังๆมาเนี่ยก็คงจะเป็นยูโร 92 นะครับในรอบคัดเลือกที่ฝรั่งเศสนะมิเชล พลาตินีเนี่ย พาทีมตาไก่เนี่ยชนะรวด ทุกเกมในรอบคัดเลือกนะครับ8นัด เหย้า4เยือน4ชนะรวดทุกเกมแล้วเข้ารอบสุดท้ายตอนนั้นฮือฮามากนะครับแต่ว่า รอบสุดท้ายที่สวีเดนก็ไปตกรอบแรกนะฝรั่งเศส แต่ทีนี้เนี่ยสถิติต่างๆในการชนะรวดเนี่ย ถ้าไปดูย้อนขึ้นไปทั้งคัดบอลโลกทั้งคัดยูโรเนี่ยมันมีเกิดขึ้นอีกหลายครั้งนะครับ ถ้าจะมาว่าถึงสถิตินิดนึงนะครับก็คือในเกมคัดบอลโลกนะคัดบอลโลกปี 62 โซนยุโรปเนี่ยนะครับ ก็ ยังเตะกันไม่เยอะ รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็มีแค่ กี่ทีมละ3ทีมแค่นั้นเองนะครับในแต่ละกลุ่ม ก็เตะแค่4นัดนะเยอรมันตะวันตก สหภาพโซเวียตเนี่ยชนะ4นัดรวดนะครับ ในปี 82 เยอรมันตะวันตกรอบคัดเลือกชนะ8นัดรวดนะครับคัดบอลโลกปี 82 นะเยอรมันตะวันตกชนะ8นัดรวดแล้วก็คัดบอลโลกเนี่ยโซนยุโรปข้ามมาอีกทีคือบอลโลก 2010 เลยนะครับสเปนชนะ10นัดรวดนะครับฮอลแลนด์ชนะ8นัดรวดก็มีสเปนกับฮอลแลนด์ที่สถิติชนะ 100% ในเกมคัดบอลโลกคราวนั้น นะครับ แล้วก็ปี 2018 นะครับเยอรมัน ชนะ10นัดรวดทีนี้มาดูในเกมคัดยูโรบ้างนะครับเกมคัดยูโรเนี่ย ครั้งแรกเลยที่มีการชนะรวดเกิดขึ้นในรอบคัดเลือกก็คือปี 92 อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือฝรั่งเศสชนะ8นัดรวดนะแล้วก็มีปี 2000 ครับคัดยูโร 2000 สาธารณรัฐเช็กนะครับชนะ10นัดติดต่อกันนะแล้วก็คัดยูโร 2004 ครับฝรั่งเศสซึ่งเป็นแชมป์เก่า คัดยูโร 2004 ก็ ชนะรวด8นัดติดต่อกันเท่ากับฝรั่งเศสเนี่ยชนะรวดในคัดยูโรมา2หนนะครับ แล้วก็คัดยูโร 2012 เยอรมันชนะ 10 นัดรวด สเปนแชมป์เก่าชนะ 8 นัดติดต่อกันก็คือสเปนกับเยอรมันเนี่ยคู่ชิงในคราวก่อนปี 2008 เนี่ย พอมาคัดเลือกยูโร 2012 เนี่ยชนะรวดทั้ง 2 ทีมเลย แล้วคัดยูโร 2016 ครับอังกฤษชนะรวด 10 นัดติดต่อกัน แล้วก็คัดยูโร 2020 เบลเยียมกับอิตาลีครับชนะรวด 10 นัดในรอบคัดเลือกนะแล้วก็คัดยูโร 2024 ที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยนะครับโปรตุเกสชนะ 10 นัดรวด นี่เท่ากับว่าศึกยูโรเนี่ยมีการ ชนะรวดในรอบคัดเลือกเนี่ยเยอะกว่าคัดบอลโลกนะโซนยุโรปนะนับตั้งแต่ฝรั่งเศสเขาชนะรวด ในรอบคัดเลือกยูโร 92 เนี่ย ศึกคัดยูโรมีแค่ 2 ครั้งเอง ที่ไม่มีทีมที่ชนะรวดในรอบคัดเลือกนะก็คือยูโร 96 แล้วก็ยูโร 2008 ที่เหลือเนี่ยจะต้องมีทีมใดทีมหนึ่งนะครับชนะรวดในรอบคัดเลือกทั้งหมดแต่ทุกทีมที่ว่ามาไม่เคยมีครั้งไหนเลยครับที่ทีมที่ชนะรวดเนี่ย ไม่เสียประตูแม้แต่เกมเดียวไม่มีนะครับอย่าง เยอรมันตะวันตกคัดบอลโลกปี 82 เนี่ย เตะ 8 นัดชนะรวดเนี่ยเสียไป 3 ประตูหรือปี 62 คัดบอลโลกเนี่ยเยอรมันตะวันตกกับสหภาพโซเวียตที่ชนะลงเตะแค่ 4 เกมนะ4 นัดรวดเนี่ย ก็เสียประตูเยอรมันตะวันตกเสีย 5 โซเวียตเสีย 3 เนี่ย ทุกครั้งครับ ทีมที่ชนะรวดสถิติว่าชนะรวดก็หรูแล้วนะแต่ว่ามันก็มีนิดนึงว่าเสียประตูแต่ตอนนี้มัน advance ขึ้นมาอีก นะครับก็คืออังกฤษกับสเปน กำลังจะทำสถิติชนะรวดแบบที่ไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับ คัดยูโร 2024 เนี่ยโปรตุเกสเสียแค่ 2 ลูกนะจาก 10 นัดที่ชนะรวดเนี่ยเสียแค่ 2 ประตูแต่ก็ยังเสีย 2 ประตูทีนี้ มาดูนิดนึงนะครับ ใน คัดบอลโลกคราวนี้ อังกฤษนะเดี๋ยวคืนนี้ถ้าเกิดว่า ไปเยือนแอลเบเนียแล้วชนะ เกมศูนย์ก็จะสร้างประวัติศาสตร์เลยนะครับชนะรวดแบบที่ไม่เสียประตูเป็นครั้งแรกสำหรับโซนยุโรปนะครับ ก็แอลเบเนียเขาก็การันตีรองแชมป์กลุ่มแล้วด้วยไปเพลย์ออฟแน่นอนแล้วนะก็คืนนี้ที่ติราน่านะก็มาลุ้นกันเที่ยงคืนนะครับในมือของโทมัสทูเคิลผลงานของทีมชาติอังกฤษในเกมคัดบอลโลกคราวนี้เนี่ยนะครับ7นัดชนะรวดยิง 20 ไม่เสียประตูเลย ก็เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยชนะแอลเบเนีย ชนะแลตเวียนะครับ 2-0 กับ 3-0 เดือนมิถุนายนก็บุกไปชนะอันดอร่า 1-0 อีกเกมหนึ่งในเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องนะแพ้เซเนกัล 1-3 ที่ซิตี้กราวนะที่เมืองนอตติงแฮม เดือนกันยายนเนี่ยชนะอันดอร่า 2-0 แล้วก็บุกไปถล่มเซอร์เบีย 5-0 เดือนที่แล้วครับเดือนตุลาคมก็มีอุ่นเครื่องชนะเวลส์ 3-0 ที่เวมบลีย์แล้วก็บุกไปอัดลัตเวีย 5-0 ในรอบนี้ เกมที่ผ่านมาเกมนัดรองสุดท้ายอังกฤษเล่นในบ้านก็ชนะเซอร์เบีย 2-0 แล้วก็เหลือคืนนี้ครับไปเยือนแอลเบเนีย เท่ากับว่าในมือของ ทางโทมัสทูเคิลเนี่ย อังกฤษเสียประตูแค่เกมเดียวเองก็คือเกมอุ่นเครื่อง ที่นอตติงแฮมนะครับที่สนามซิตี้กราวด์ที่แพ้เซเนกัล 1-3 ที่เหลือเนี่ยก็ชนะรวดแบบเกมศูนย์ทั้งหมด รวมเกมอุ่นเครื่องกับเวลส์ด้วยเดี๋ยวลุ้นคืนนี้กันนะครับทีมสิงโตคำรามนะส่วนสเปนเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่มี4ทีมก็เตะแค่6นัดอังกฤษเนี่ยเตะ8นัด สเปนเตะ6นัด5เกมที่ผ่านมาเนี่ยยิงได้19ไม่เสียประตูเลย นะครับเพียงแต่ว่าสเปนยังมีโอกาสที่จะตกรอบอยู่นะ ถ้านัดสุดท้ายเนี่ย แพ้ตุรกี7ลูกนะครับ ก็เดี๋ยวเตะวันอังคารนะสเปนนะครับนัดสุดท้ายจะรับมือตุรกีที่เซบียานะครับที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมของเมืองเซบียา สเปนก็ ในมือของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้นะก็เป็นแชมป์ยุโรปสมัยที่4มาเนี่ยเมื่อ2ปีที่แล้ว เมื่อปีที่แล้วครับ2024ในฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกคราวนี้นะครับ สเปนเปิดตัวในเดือนกันยายนนะ เกมเยือน2นัดบุกไปอัดบัลแกเรีย 3-0 บุกไปถล่มตุรกี 6-0 เดือนที่แล้วครับตุลาคมกลับมาเล่นในบ้าน2นัดชนะจอร์เจีย 2-0 แล้วก็อัดบัลแกเรียอีก 4-0 ส่วนรอบนี้นะครับก็เพิ่งจะบุกไปถล่มจอร์เจียมา 4-0 เพราะนั้นสเปนก็เป็นอีกทีมหนึ่งนอกเหนือจากอังกฤษที่ชนะรวดแบบไม่เสียประตูนะฮะ ทีนี้ ก็ลุ้นกันนะครับเดี๋ยวสเปนจะเจอตุรกีวันอังคารนี้ถ้าทำได้นะสเปนอังกฤษ จะสร้างประวัติศาสตร์อย่างที่บอกนะครับชนะรวดในรอบคัดเลือกแบบไม่เสียประตูเลยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยในเกมคัดบอลโลกโซนยุโรปคราวนี้ก็ยังจะลุ้นประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นครั้งแรกในรอบคัดเลือกรายการใหญ่ ที่จะมีทีมชนะรวดเนี่ย3ทีมนะครับ ก็นอกเหนือจากสเปนอังกฤษแล้วใช่ไหมในกลุ่ม I ของนอร์เวย์ของอิตาลีเนี่ย ก็เดี๋ยวคืนนี้ครับนอร์เวย์จะไปเยือนอิตาลีที่ซานซีโร่นะผลต่างประตูก็ห่างกันเยอะนอร์เวย์ไม่น่าพลาดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้านอร์เวย์ชนะถึงเมืองมิลานได้เนี่ยนอร์เวย์ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ชนะรวด นะครับก็เท่ากับว่าพวกเขาจะเตะ8นัดชนะรวด 100% เพียงแต่ว่านอร์เวย์มีเสียประตูไป นะครับเสียไป4ประตูนอร์เวย์นะแต่ยิงไป33แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเท่าที่ผมไล่มาให้ฟังนะครับเกมคัดบอลโลกคัดยูโรนะคัดบอลโลกในโซนยุโรปนะแล้วคัดยูโรเนี่ยไม่เคยมีรอบคัดเลือกครั้งไหนเลยที่มีทีมชนะรวดได้มากกว่า2ทีมเต็มที่เนี่ยคือ2ทีมใช่ไหมคัดบอลโลก 6-2 เยอรมันตะวันตกกับสหภาพโซเวียตคัดบอลโลก 8-2 เยอรมันตะวันตกกับโปแลนด์ คัดบอลโลก 2010 สเปนกับฮอลแลนด์นะครับ คัด ยูโร 2012 เยอรมันกับสเปน คัดยูโร 2020 เบลเยียมกับอิตาลี เนี่ย แล้วก็คัดบอลโลก 2026 ถ้าทำได้นะครับ จะเป็นสเปน 6 นัดรวด นอร์เวย์ 8 นัดรวด แล้วก็อังกฤษ 8 นัดรวดนะ อังกฤษกับนอร์เวย์จะรู้ผลคืนนี้นะครับ สเปนก็ไปลุ้นอีกทีหนึ่งก็คือวันอังคาร โอเค ก็นำเอาสถิติมาเล่าสู่กันฟังนะ คือ ลุ้นสร้างประวัติศาสตร์กัน โอ้โห ชนะรวดก็ว่าหรูแล้วนะครับ แต่ว่าชนะรวดแบบไม่เสียประตูเลยแม้แต่เกมเดียวเนี่ย โอ้โห มันหรูสุดๆจริงๆอ่ะแฟน กระทิงดุ แฟนสิงโตคำรามก็ลุ้นกันหน่อยนะฮะ อ่ะ วันนี้ก็มาเจอกันแบบถือว่าเบาๆกันแล้วกันนะครับ ใน เกมสุดท้ายแล้วนะ ของคัดบอลโลกของแต่ละทีมแต่ละโซนกันนะครับ แล้ววันพรุ่งนี้ก็ มาคุยกันต่อนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องทีมชาตินี่แหละ โอเค วันนี้พบกันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ